เตอร์ชนะครับ ดามบัสเตอร์ได้ไปต่อครับ
เอาต่อไป
ต่อไปมาเจอกับสฟิงคอครับ สฟิงคอมันหมุนโอ้ย ดามบัสเตอร์แพ้ ชสฟิงคอชนะครับ สฟิงคอได้ไปต่อ ดามบัสเตอร์กิ สฟิงคอเจอกับดานเบสครับ สฟิงคอ ดานเบสได้ไปต่อครับ ดานเบสชนะครับ โอ้เกือบแตก ดานเบสมาเจอกับยูนิคอร์นครับ three two one go ไม่โดนกันสักทีนะ โอ้ดานเบสได้ไปต่อครับดานเบสชนะอีกแล้ว ต่อไปมาเจอกับชาร์กเอกสีม่วงครับ ชาร์กเอกชนะครับได้ไปต่อ ต่อไปมาเจอกับวิสายแอโร่ครับนี่ สายดีเฟนส์ลงไปก่อน โอ้โห สายดีเฟนส์ลงไปก่อน ดีเฟนส์ยังหมุนแรงอยู่เลยอ่ะ แพ้ใช้น่าจะ ชาร์จเองถึงเลยแพ้ครับ ปีศาจแอโร่ชนะครับได้ไปต่อ ต่อไปมาเจอกับฟีนิกซ์วินครับ เนี่ย นี่เก่งนะ ทดสอบฟีนิกซ์วินไปแล้วยังอ่ะ ลงแล้วนิ่งเลยฟีนิกซ์ ซิ่งออกมาเลยฟีนิกซ์วิน ฟีนิกซ์วินมันซิ่งออกมาเลยเนี่ย โหเจ็บ พี่สายแอโร่ได้ไปต่อเฉย